รู้ทันขบวนการโกงจำนำข้าว การจำนำข้าวช่วยชาวนามีเงินมีทอง มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทย ชาวนาจำนำข้าวได้ โดยไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร รับหนังสือรับรองจากกรมส่งเสริมการเกษตร เมื่อปลูกข้าว ถึงฤดูเกี่ยว เกี่ยวแล้วเอาข้าวไปจำนำ ได้ใบประทวนมาขึ้นเงินที่ธกส โรงสี สีและแปรรูปข้าวที่รับจำนำส่งเข้าโกดังกลาง จากนั้นกระทรวงพาณิชย์จึงนำข้าวไปขายสู่ตลาดโลก แต่มิจฉาชีพกลับอาศัยช่องโหว่ของโครงการมาทำนาบนหลังคน ขบวนการสวมสิทธิ์ชาวนาข่มขู่ซื้อหนังสือรับรองเกษตรกรจากชาวนามาสวมสิทธิ์ นำข้าวราคาถูกคุณภาพต่ำจากต่างประเทศมาจำนำ ขบวนการโรงสีปลอม ไปตั้งจุดรวบรวมข้าว เพื่อรับจำนำเอาโควต้าข้าวไปขาย ขบวนการปลอมใบประทวน เอาใบประทวนปลอมไปขึ้นเงินกับธกส โดยที่ไม่ได้ขายข้าวจริง ขบวนการขโมยข้าว ลักข้าวจากยุ้งฉาง แอบนำข้าวออกระหว่างสีและแปรรูป รัฐบาลรู้ทันขบวนการเหล่านี้ และวางมาตรการคุมเข้ม โดยตรวจสอบสิทธิเกษตรกรอย่างเข้มงวด ตั้งบทลงโทษโรงสีสวมสิทธิ์ โรงสีปลอม ทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างเด็ดขาด ปรับปรุงการออกใบประทวนให้เป็นระบบออนไลน์ ปรับปรุงระบบสีและแปรรูปข้าวให้ตรวจสอบเชื่อมโยงกันได้โดยตลอด ให้มีสายตรวจเฉพาะกิจ และให้ตำรวจกวดขัน ส่งฟ้องคดีใน สิบห้า วัน ตั้งคณะกรรมการประเมินผลโครงการในทุกมิติ แต่ความพยายามของรัฐจะสำเร็จไม่ได้ ถ้าขาดความร่วมมือจากทุกคน ช่วยกันตรวจสอบการจำนำข้าว เพื่ออนาคตของชาวนาและประชาชนไทย